แล้วก็ผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ผมมิสเตอร์เอ็มนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่กับช่องเดิมนะครับมีคนคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ทำต่อเนี่ย นี่นะครับ มีคนบอกว่าให้ทำต่อ คนที่คอมเมนต์ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมขอสักประมาณ 3-4 คนได้ไหมครับที่มาคอมเมนต์ผมจะทำต่อนะครับ ผมมาลืมบอกคลิปที่แล้วครับ แล้วก็ ผมจะทำต่อแน่นอน นะครับ ขอสัก 4-5 คนที่มาคอมเมนต์คลิปผมนะครับ ผมจะทำต่อครับ ผมถ้าเกิดคอมเมนต์แล้วผมจะลองนึกดูก่อนว่าจะทำดีเปล่านะครับ เพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นนะครับ ความจำน้อยนะครับผมก็จะผมยังไม่ได้ตอบกลับคนเลยว่าผมจะตอบกลับอะไรผมไม่รู้จริงๆผมก็ตอบขอคิดก่อนก็ได้ครับ ขอตอบนี้นะครับขอคิดดูก่อน ก็ตอบกลับไปแล้ว เขาคือใครผมก็ไม่รู้กัน ผมไม่มาโปรโมทนะ แล้วโปรโมทก็บอกมาได้นะครับช่องนี้รับโปรโมทก็ได้ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน พนะก็โอเคผมสวัสดีครับ